นี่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 
มาแล้วมาแล้วมาแล้ว มาแล้วมาแล้วนี่นี่แหละ นี่ใจบ่
สวัสดีครับมื้อนี้มาหาเห็ดพี่น้อง
อ่ะสี่หาคู่แล้วเต็ม
เต็มคู่เต็มตา
เต็มคู่เต็มตาหมดแล้วบ่มีแนวใส่แล้ว
มื้อนี้บ่ได้มากิน มาหามื้อนี้มาหาก่อนจะค่อยจะไปกินให้พี่น้องเบิ่ง
เต็มแล้วบานบ่มีแนวใส่
โอ้ยหล่นคู่แล้วพี่น้องเอ้ยบาดนี้ พาคนมันมาหาเห็ด หาหอดเห็ดหาหอดหน่อไม้
มึงติล่ะไปเซลอยู่นี่
โอ้ย
เรากลับไปบ้านกัน ห่ออีกขวดใหญ่
เมาอีก
เมาอีกคือเก่าครับพี่น้อง
โอ้ย
โอ
เฮ็ดจะไดบาด้นี่
ยจนหล่นเลย
ไปหาอันนั้นมาใส่อีก ถอดเสื้อห่อ
ถอดเสื้อแม่ มาหมดแล้ว
เอาเสือแขนยาวมา
เอาลุงเอาขึ้นไปตั้งไว้ขึ้นได้เสร็จ
เอาขึ้น
โอ้ย
เอาใส่มา
โอ้ย เอิ่นดีขนาดเลย
เขาวิดีโอ
ไม่มีหรอก
เอาแล้วมองไม่เห็น ถังจะเอาไว้คุณบ่เอา
ทุนละอยู่ก็
ไปเฮาย่าง
ไปลงไปนี่อยู่ข้างล่างอันนี้ ตอนเข้ามานะมีอยู่ โอ้ยขออนุญาตเหยียบเนี่ยเด้อ เขาน้ำทาปลา หมุนมาเลยล่ะ มันนี่เขาก็ย้อนสอน กลับคืน เพราะว่ามันอยู่ทางหลังก็มี ไป
มันเห็ดบนน่ะมันคือหยัง นั่นดีกว่า
บ่
มันจะละมันสีม่วง
มันเห็นอยู่ใส่บ่
ผมไม่ใจหรอกบ่ต้องมุ่ง
มันหันเป็นเงาเป็นเงาเนาะ
มันเคยออกได้ท่าน นี่อยู่แถวนี้นะ
นั่นนั่นมันหล่นเอามาไหม เก็บเห็ดหล่น
โอ้ย
นี่นี่ซ้ายเอาที่ละซ้ายเดียว
ฝ่าว
ตอนนี้ย้อนสอน
ย้อนสอนมาแล้ว
นี่เดี๋ยวเอา
นั่น ขวมหงายไปแล้ว โอ้ หักที่หมด
เต็มอยู่นี่
นั่น ไกลได้นี่
โอ้ เก็บเห็ดก็เก็บ ผมเก็บได้แล้ว เห็นบ้างไม่เห็นบ้าง
หาใน
บอมสีน้ำต้นใหม่นะมึงวะ
มันอยู่ในเงาไหม
เห็ดอีหยังบุนี่กูเห็นกูเก็บเก็บเก็บ
นี่อ่ะพี่ ใส่สีเนาะ
แล้วว่าเห็ดกิน
ปวด พอดีขนาด นี่
บ่แม่นบ่แม่นเห็ดกิน
เนาะ ว้าย โอ้ยทั้งผลก็เอินเอาอีกล่ะนี่ครับนี่ ย่อนสอนมาแล้วครับ เออ อยู่นี่ก็บ่อึดบ่อยาก ถ้าหาคักๆนี่ มื้อนี้ได้มาแล้ว3ตะกร้า กับอีก1คู่ถัง เออ โอ้ย
อืม
นี่
มา
ของแท้ จาก ทุ่งนา เต็มคู่เต็มตา
สี่ตะกร้าเลย
มื้อนี้
สี่ตะกร้าเหลือตะกร้า
เหลือ เพิ่งเห็ดเผิ่งเพิ่งเห็ดขม ดอกงามๆ แน่นอน
ทางป่าผลดอกหลายสิ ถ่ายมาถ่ายมา
นี่ โอ้ยเงาว่าไงนึง เป็นเงาเป็นเงาเลย มีแต่ดอก ใหญ่ๆ บ่ต้องเคลียร์เลย
อือฮึ
พอขึ้นเห็น
อืม
โคตรเอาใส่เลย
ดอกสวยๆ
อืมหันหลาย
ไป
เห็นกระแทกขึ้นหลาย
เห็น นั่นล่ะหนึ่งดอก เห็ดยูคา
ไปมา ออกมาเตะล่ะ
โอ้ยกูได้แต่คน นายทุกคนตาบ่เห็นเลย
มากับคนตาบอดมา
อัน
ยา
ว่าสิเศร้าก็เศร้าบ่ได้พี่น้อง พ่อเรื่อย
อืม
พ่อตลอด มีตลอดจุ่ม
ดอกจุ๊บๆงามๆ
นี่อีกดอกหนึ่ง
โอ้ยเมื่อยเลยล่ะมันหลายหลายก็ได้ ถ้าผุนก็เอิญอยู่เพราะถ้าผุน พี่ โอ้ยถ้าพี่ก็หลายเด้อ โอ้ยสิเหี่ยหมดแล้วบ่
กลับดีกว่าพี่น้อง เมื่อย อุ้ยหลายอีหลี
หลายนึงมีแต่สูงใหญ่ๆนี่นี่เฮ้ยใช่ นั่นนั่นนั่น ที่ละ
กำลังดอกพ่อกิน พี่น้อง วันนี้ฉีก่ำมาหาเห็ด พาพี่น้องมาหาเห็ด โอ้ย คน ไปห่อเสือ เหลือห่อเสือ ว่าไม่ใส่กระสอบ
ห่อเสือไว้ทุกคน
ขบวนขบวน คนอีกดอกหนึ่ง นั่น ใส่เหอะนะ เห็นบ่ ใส่เหอะ ดอกงามแฮง
ดอกจูม
พี่น้องเอ้ย ดอกจุ่มๆมัน
นี่ นี่จะจุ่มๆใส่ นี่จะจุ่มๆ
นี่ดอกหนึ่ง
จุ่มๆมันเลย มันต้องแนมดีๆ นี่แหละ นี่จุ่มๆ บ่ดีก็แนมบ่เห็น
คือกันกับอันนั้น
คือใบไม้
คือกันกับใบไม้ ใบกระถิน กระถินณรงค์ นี่ นี่
ไม่ใช่จุ่มๆ
โอ้ย เกือบเหยียบพี่น้อง นั่นอีกดอกหน่อยนะ นี่อีกสองดอก
ดอกมันแหละ
อยู่ในเงาใหม่ ผลในเงาใหม่ โอ้ยเหยียบพี่น้องเอ้ย
บักงามหนึ่ง อุ้ย
เนี่ยบ่เห็น
มันคือละ
พี่ ดอกมันแหล่ นี่ล่มอยู่นี่
บางทีละดอก จุ้มใหญ่ๆ
พี่ ในเงาใหม่ นั่นเด็ดดอกนี่ นี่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 สองดอก จนข้านเก็บแล้วพี่น้อง จนข้านเก็บว่าสันว่า
โอ้ยมันหลายหลาย
พักไปซอนี่สากร
พี่
ว่าสิเศร้าก็เศร้าบ่ได้พี่น้อง พ่อเรื่อย พ่อตลอด มีตลอดจุ่มจุ่ม
ดอกจุ้มๆงามๆ
นี่อีกดอกหนึ่ง
โอ้ยเมื่อยเลยล่ะมันหลายหลายก็ได้ ถ้าผุนก็เอิญอยู่เพราะถ้าผุน พี่ โอ้ยถ้าพี่ก็หลายเด้อ โอ้ยสิเหี่ยหมดแล้วบ่
กลับดีกว่าพี่น้อง เมื่อย อุ้ยหลายอีหลี นี่
นี่เงา
ถ่ายรูปถ่ายรูปถ่ายรูป
ถ่ายรูปสิ
เงาได้เงาได้เงานี่
เงานี้แหละ เงานี้
ดีใจบ่
ดีใจ
ดีใจแฮง
ดีใจดีใจมาก
ดีใจมาก
เงาขึ้นเงาเลย
ไปอีกไหมพรุ่งนี้อ่ะ
ช่างทำงานต่อท่อ
ก็เลยไม่ได้ไป
โชเฟอร์โชเฟอร์
งดหนึ่งวันเหรอ
เอาอยู่นี่ละท่อนี่
โชเฟอร์นะคะ
งดหนึ่งวันเหรอ
ฮะ
งดหนึ่งวันเหรอพรุ่งนี้
ขายเบิดเลยนั่น ให้ไผล่ะค่อย
ไอ้ดอง
ให้เขาทั้งสามรอบ
นี่ก็ดีค่ะ
มาเลย
จ้าเอาขึ้นไปของเจ้าของไปให้เรียบร้อย
โอ้โห
มาจะโรงเรียนอยู่ไสโถบ่เห็นออกมาบ่หันนี่บ่เห็น
เลย สวยไหมคะ
สั่นเอาพรุ่งนี้นะจ้า
สวยไหมคะ สวยไหมคะ
จ้าคือเก่าล่ะ
เป็นกอเลยค่ะ
เป็นหยังจ้าเป็นหยังก็สิบ่ได้
เจ๊ต่อเอาอันนั้นก่อนเอากระมังอันนั้นมาใส่
เอานั่นมา
กระมังหนอนกระมังหนอนแม่ใส่ให้
เดิม เอาพวกมาไล่ใส่ตู้ไอ้ถังน้ำแข็งไปแน่อย่าลืมกล่องหันเอาข้าวโพดไปกินน้ำ
ฟางดูสิลูก
เอาใส่เฮ็ดนี่บ่ กะละมังกะละมังเหลือแป๊บมาเอาพักใส่ถังน้ำแข็งไว้รถน้อง บ่ใส่นี่ บ่พอนะ
โอ้โห
มาจะโรงเรียนอยู่ไสโถบ่เห็นออกมาบ่หันนี่บ่เห็น
สวยไหม
สั่นเอาพรุ่งนี้นะจ้า
สวยไหมคะ สวยไหมคะ
จ้าคือเก่าล่ะ
เป็นกอเลยค่ะ
เป็นหยังจ้าเป็นหยังก็สิบ่ได้ สักก็พอสามเทื่อ หอบใหญ่ บอกว่าหนูขวมไรปอบ